ตัววันเองเป็นอดีตผู้ป่วยมะเร็งเต้านมระยะสองซึ่งวันก็ได้ผ่าตัดเต้านมแล้วก็ตัดต่อมน้ำเหลืองนะคะกับคุณหมอที่จุฬานะคะที่กรุงเทพแล้วก็รักษาด้วยการให้คีโมทั้งหมดสี่ครั้งกับโรงพยาบาลศูนย์มะเร็งที่อุดรธานีสูตรคีโมของวานเนี่ยคือเป็นสูตรคีโมน้ำขาวนะคะให้สี่ครั้งแต่ละครั้งห่างกันสามสัปดาห์แล้วคุณหมอก็จะบอกว่าระหว่างที่เราให้คีโมเนี่ยเม็ดเลือดขาวเรามันจะตกเนาะเราก็ต้องดูแลร่างกายดีๆห้ามกินผักผลไม้สดเพราะเราติดเชื้อง่ายนะคะแล้วก็ระวังการติดเชื้อจากสิ่งรอบข้างวันแรกที่มันให้คีโมเรารู้สึกว่ามันแข็งแรงมากมันก็เลยกลับมาสอนเด็กๆต่อสอนได้แค่สองวันนะคะตกดึกเท่านั้นแหละตีสามคือลุกไม่ไหวนอนอยู่แต่เหมือนจะล้มอ่ะได้ให้น้องสุดท้ายแบกไปโรงพยาบาลนะคะแล้วหมอก็เช็คก็เม็ดเลือดขาวตกลงมามากช่วงนั้นก็ไม่ได้กินอาหารเสริมอะไรเลยนะคะเพราะคิดว่ากินอาหารครบห้าหมู่ดูแลสุขภาพก็คงจะเพียงพอแล้วนะคะแต่ปรากฏว่ามันไม่พอนะคะเพราะเม็ดเลือดขาวต่ำมากพอต่ำแล้วเรารู้สึกแบบเราแบบมึนหัวจะอ้วกเหมือนร่างกายเรามันไม่แข็งแรงอะแล้วรู้สึกว่าทนไม่ไหวแล้วไม่อยากให้คีโมต่อแล้วนะคะสุดท้ายเพื่อนวานแนะนำอาหารเสริมมาให้วานนะคะหลายอย่างเลยนะคะซึ่งมีตัวหนึ่งที่วานชอบมากก็คือตัว I.M.U.RA ตัวนี้นะคะเพราะว่า I.M.U.RA เนี่ยทานง่ายๆเลยแบบเหมือนน้ำผลไม้บางตัวของเพื่อนที่ให้มามันจะทานยากมากคือกินแล้วมันแบบเหมือนเราเหมือนเรากินแบบอะไรเลี่ยนๆอ่ะเหมือนจะอ้วกอ่ะแต่ตัวนี้คืออร่อยมากผสมน้ำเปล่ากินเหมือนน้ำผลไม้แล้วตัวนี้ก็ช่วยบำรุงเม็ดเลือดขาวให้เราด้วยนะคะซึ่งพอเรากิน I.M.U.RA ไปเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนเราเราแข็งแรงเรา fresh ขึ้นนะคะแล้วการให้คีโมเข็มต่อๆไปคือเอฟเฟกต์มันน้อยลงหลังจากวานรักษามะเร็งเต้านมของวานเสร็จนะคะคุณแม่วานก็เป็นมะเร็งเต้านมต่อวานก็เลยให้คุณแม่ทาน I.M.U.RA เหมือนกันเพื่อป้องกันเอฟเฟกต์จากคีโมที่จะเกิดขึ้นนะคะแล้วก็แนะนำคนอื่นเหมือนกันที่เป็นมะเร็งว่าเออ I.M.U.RA เนี่ยช่วยนะเวลาเราเป็นมะเร็งเราให้คีโมทาน I.M.U.RA มันช่วยฟื้นฟูให้เร็วขึ้นแต่บางคนก็บอกว่าเออ I.M.U.RA มันดูแพงจังเลยนะมันแบบกล่องนึง สองพัน ต้นๆอะไรอย่างเงี้ยแต่อยากจะบอกว่าอาหารเสริมตัวอื่นแพงกว่าเยอะค่ะเพราะก่อนหน้านี้คือหมอแนะนำมาตัวหนึ่งอ่าไม่ขอเอ่ยแบรนด์นะคะแต่ว่าห้าซองราคาประมาณเก้าร้อยกว่าบาทแต่โรงพยาบาลศูนย์มะเร็งวันขายประมาณเจ็ดร้อยกว่าๆเกือบแปดร้อยซึ่งมันห้าซองเองนะแล้วคือต้องกินวันหนึ่งประมาณสามซองอ่ะเออแต่ I.M.U.RA คือมียี่สิบแปดซองวันหนึ่งกินแค่ซองเดียวสรุปพอวันคำนวณดู I.M.U.RA คุ้มกว่าเยอะเพราะว่าคือยี่สิบแปดซองมันเกือบหนึ่งเดือนเลยนะ